ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SH Auto Review ของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในข่าวด้านการป้องกันประเทศและการบินที่ร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือข้อตกลงความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและฟิลิปปินส์เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด JAS สามสิบเก้า Gripen E ซึ่งดีลนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ไปทั่วอาเซียน และหลายคนถึงกับเรียกว่ามันคือ ตัวเปลี่ยนเกม ของจริงในคลิปนี้เราจะมาลงลึกกันว่าดีลนี้หมายถึงอะไรเครื่องบิน Gripen E มีสมรรถนะอย่างไรราคาประมาณเท่าไหร่และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งสองประเทศรวมถึงภูมิภาคจะเป็นอย่างไร บอกเลยว่าน่าติดตามมากครับ ก่อนอื่นมาย้อนดูกันก่อนนะว่าทำไมดีลนี้ถึงเกิดขึ้นได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทั้งไทยและฟิลิปปินส์ต่างต้องการพัฒนาและปรับปรุงกองทัพอากาศให้ทันสมัยขึ้น ประเทศไทยเองมีประสบการณ์ใช้เครื่องบิน Gripen รุ่น C และ D มานานและชื่นชมเรื่องความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือส่วนฟิลิปปินส์ก็กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจเพื่อนำมาทดแทนฝูงบินเก่า และเพิ่มศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าและทะเลจีนใต้ การที่ทั้งสองประเทศตกลงกันได้ในดีลเครื่องบิน Gripen E จำนวน สิบสี่ ลำจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ในทันที จากรายงานที่ออกมาดีลนี้จะไม่ใช่แค่การซื้อขายธรรมดา แต่จะเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ในด้านการฝึกการบำรุงรักษาและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีโดยบริษัท Saab จากสวีเดนจะเข้ามาช่วยดูแลด้านเทคนิคและฝึกอบรมอย่างเต็มรูปแบบ Gripen E เป็นเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่ออกแบบมาให้ทั้งทรงพลัง คล่องตัวและประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งาน เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ เอฟ สิบหก วี Rafale เอฟ สี่ และแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า เลยทีเดียวแต่ราคาถูกกว่ามาก ถ้าเรามาดูเรื่องสมรรถนะ Gripen E ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ สิบสี่ จี ซึ่งเป็นรุ่นปรับแต่งจากเครื่องยนต์ของ F เอ สิบแปด Super Hornet ให้แรงขับสูงสุดราว สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำความเร็วได้ถึงแมคสองหรือเกือบ สอง เท่าของเสียงและมีระยะปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง จุดเด่นอีกอย่างคือสามารถขึ้นลงในรันเวย์สั้นหรือแม้แต่บนถนนหลวงได้ เหมาะมากสำหรับประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารจำกัด สิ่งที่ทำให้ Gripen E แตกต่างคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ รุ่นนี้ใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ ชื่อ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ซึ่งพัฒนาโดย Leonardo จากอิตาลีให้มุมมองกว้างถึง สองร้อย องศาสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน แม้ในสภาพที่มีการรบกวนสัญญาณนอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ อาร์ เอส ที Skyward G ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนหรือเป้าหมายที่มีลายเซ็นความร้อนต่ำได้สำหรับฟิลิปปินส์ที่ต้องดูแลน่านฟ้าทะเลจำนวนมาก เทคโนโลยีนี้ถือว่าสำคัญมาก ในด้านอาวุธ Gripen E รองรับอาวุธสมัยใหม่แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศระยะไกลเมตอซึ่งมีระยะยิงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งหลายรุ่น หรือจรวดระยะใกล้ ไอ อาร์ ไอ เอส ที รวมถึงจรวดต่อต้านเรือรบ อาร์ บี เอส สิบห้า และระเบิดนำวิถีอัจฉริยะต่างๆทำให้มันเป็นเครื่องบินที่ทำได้ครบทุกภารกิจ ทั้งรบกลางอากาศโจมตีภาคพื้นดินหรือภารกิจโจมตีทางทะเลในลำเดียว อีกหนึ่งจุดแข็งคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในตัว เครื่องบินสามารถตรวจจับสร้างสัญญาณรบกวนและหลอกลวงเรดาร์ของศัตรูได้ด้วยเทคโนโลยี ดี อาร์ เอฟ เอ็ม ซึ่งสามารถสร้างเป้าหมายปลอมเพื่อหลบการล็อกของจรวดได้ สำหรับประเทศที่มีกองทัพอากาศขนาดเล็ก นี่คือข้อได้เปรียบที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดสูงขึ้นอย่างมาก ในห้องนักบิน Saab ให้ความสำคัญกับการออกแบบเพื่อให้ใช้งานง่ายและลดภาระของนักบิน ภายในมีจอแสดงผลแบบกว้างที่รวมข้อมูลทุกอย่างไว้ในหน้าจอเดียว และสามารถสั่งการด้วยระบบสัมผัสหรือเสียง ระบบ เอ ไอ ภายในช่วยประมวลผลอัตโนมัติให้นักบินมีเวลาโฟกัสกับการตัดสินใจทางยุทธวิธีมากกว่าเดิม เรื่องราคาก็น่าสนใจมาก Gripen E มีราคาต่ำกว่าคู่แข่งชัดเจนเครื่องหนึ่งอยู่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ขณะที่ F สามสิบห้า มีราคาตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่จุดที่สำคัญกว่าคือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบิน Gripen E ใช้เพียงประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ขณะที่ F สิบหก ต้องใช้ราว สองหมื่นห้าพัน และ F สามสิบห้า สูงถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่ากองทัพสามารถฝึกและบินได้บ่อยกว่าในงบเท่ากัน รวมค่าอาวุธชุดฝึกเครื่องจำลองและอะไหล่แล้วดีลนี้คาดว่ามีมูลค่าประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์การที่ไทยและฟิลิปปินส์ร่วมมือกันยังช่วยลดต้นทุนด้านซ่อมบำรุง เพราะไทยมีศูนย์ซ่อมและช่างผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว การแชร์ทรัพยากรจึงช่วยประหยัดได้อีกมาก ในมุมภูมิรัฐศาสตร์ดีลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องบิน แต่มันคือการสร้างพันธมิตรใหม่ในอาเซียนตลอดช่วงปีที่ผ่านมาอินโดนีเซียซื้อราเฟลมาเลเซียกำลังพัฒนา เอฟ เอ ห้าสิบ และ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสิงคโปร์มีทั้ง เอฟ สิบห้า เอส จี และ เอฟ สามสิบห้า การที่ไทยและฟิลิปปินส์จับมือกันครั้งนี้จึงเท่ากับประกาศว่า ประเทศขนาดกลางในอาเซียนก็สามารถยกระดับกำลังทางอากาศได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งมหาอำนาจ อีกข้อดีคือ Gripen E ถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดได้ง่ายด้วยซอฟต์แวร์แบบเปิดสามารถเพิ่มระบบใหม่หรืออาวุธใหม่ได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง Saab เรียกแนวคิดนี้ว่า Plug and Play ทำให้ประเทศผู้ใช้สามารถพัฒนาเครื่องบินไปพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ในระยะยาว ในการฝึกซ้อมจำลอง Gripen E แสดงศักยภาพเหนือคู่แข่งหลายรุ่น ด้วยความเร็วการมองเห็นและขีปนาวุธเมตอที่ระยะไกลกว่าทำให้สามารถตรวจจับและโจมตีก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว ระบบเชื่อมโยงข้อมูลของ Gripen ยังช่วยให้เครื่องหลายลำแชร์ข้อมูลเรดาร์กันแบบเรียลไทม์แม้ไม่มีเครื่องควบคุมกลาง เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส ก็ยังสร้างเครือข่ายการรบขนาดเล็กได้ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่หาได้ยากในเครื่องบินระดับเดียวกัน สำหรับความเข้ากันได้ Gripen ใช้มาตรฐานของ NATO หมายความว่าทั้งไทยและฟิลิปปินส์สามารถร่วมฝึกกับสหรัฐอเมริกา หรือประเทศพันธมิตรอื่นๆได้ง่ายขึ้นนี่จึงเป็นสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนว่าทั้งสองประเทศต้องการความร่วมมือที่เปิดกว้างมากขึ้น ในแง่การซ่อมบำรุง Saab ออกแบบให้ใช้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นเพียงไม่กี่คน เครื่องบินสามารถพร้อมออกบินได้อีกครั้งภายใน สิบ นาทีหลังลงจอดและสามารถปฏิบัติการจากถนนหลวงหรือรันเวย์ชั่วคราวได้ เหมาะกับภูมิประเทศของไทยและฟิลิปปินส์ที่มีเกาะและพื้นที่จำกัดมาก ในด้านเศรษฐกิจดีลนี้ยังสร้างโอกาสให้เกิดความร่วมมือในอุตสาหกรรมการบินของภูมิภาค ไทยอาจได้รับสิทธิในการผลิตชิ้นส่วนบางอย่างในประเทศ ส่วนฟิลิปปินส์ก็จะได้พัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากรของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศอาเซียนต้องการมานาน เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด Gripen E ถือว่าอยู่ตรงกลางระหว่างสมรรถนะสูงกับราคาที่จับต้องได้ เมื่อเทียบกับ F สิบหก วี มันมีเทคโนโลยีเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหม่กว่า ส่วนเมื่อเทียบกับราเฟลมันเบากว่าและประหยัดกว่าแต่บรรทุกอาวุธได้น้อยกว่าเล็กน้อย ส่วน F สามสิบห้า แม้จะล่องหนกว่าแต่ซับซ้อนและแพงกว่าหลายเท่า ดังนั้น Gripen E จึงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับประเทศที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในงบประมาณจำกัด ดีลนี้ยังสะท้อนถึงแนวคิด พึ่งพาตนเอง ของไทยและฟิลิปปินส์ทั้งสองประเทศไม่ได้รอความช่วยเหลือจากมหาอำนาจ แต่เลือกลงมือเองเป็นสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของตนร่วมกัน และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นในอาเซียนทำตาม หากดีลนี้ดำเนินไปตามแผนเครื่องบินล็อตแรกอาจส่งมอบได้ภายใน สาม ปีเนื่องจากสายการผลิตของ Saab ในสวีเดนและบราซิลพร้อมแล้วการฝึกนักบินอาจจัดขึ้นที่ไทยหรือสวีเดน และในระยะยาวฟิลิปปินส์จะค่อยๆสร้างศูนย์ซ่อมและฝึกอบรมของตนเอง กระแสตอบรับจากสาธารณชนก็แรงมาก ทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมแฟนคลับการบินและนักวิเคราะห์นโยบายต่างมองว่าดีลนี้อาจเป็นก้าวสำคัญของอาเซียน บางคนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือทางทหารในภูมิภาค ขณะที่บางคนมองว่าเป็นการตอบโต้กับความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ ไม่ว่าจะอย่างไรมันทำให้ทั้งไทยและฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศที่ทั่วโลกจับตามอง แน่นอนว่ามีอุปสรรคอยู่บ้าง เช่นงบประมาณระยะยาวการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือการฝึกเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุง แต่ประสบการณ์ของไทยกับ Gripen รุ่นก่อนจะช่วยลดความเสี่ยงได้มาก นอกจากนี้ Saab ยังมีชื่อเสียงในด้านการบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม นักบินที่เคยขับ Gripen ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันบังคับง่ายและตอบสนองดีเยี่ยม ระบบ Fly by Wire ให้ความมั่นใจสูงและควบคุมได้แม่นยำ เครื่องยังประหยัดเชื้อเพลิงมาก ทำให้มีเวลาอยู่ในภารกิจนานกว่า และด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลอัจฉริยะ เครื่องบินเพียงไม่กี่ลำก็สามารถควบคุมพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด ทั้งราคาสมรรถนะความร่วมมือและผลทางภูมิรัฐศาสตร์ ดีล Gripen E ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์จึงถือว่าเหมาะสมและคุ้มค่ามาก มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นและความไว้วางใจระหว่างสองประเทศ รวมถึงความมุ่งมั่นของอาเซียนที่จะยืนหยัดด้วยพลังของตัวเอง ในอนาคตเราจะได้เห็นว่าทั้งสองประเทศจะเดินหน้าดีลนี้อย่างไร จะฝึกนักบินอย่างไรจะตั้งฐานบินใหม่ที่ไหน หรืออาจมีการฝึกร่วมระดับภูมิภาคก็เป็นได้ ไม่ว่าอย่างไรนี่คือก้าวสำคัญของความมั่นคงในอาเซียน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับดีล Gripen E ครั้งนี้คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนสมดุลของอาเซียนได้จริงไหม หรือเป็นเพียงก้าวเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นแน่นอน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง SH Auto Review และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและการทหารทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจาก SH Auto Review